กับเรื่องราวดีๆในวงการบันเทิงไทยยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะ เพราะว่าล่าสุดมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับนะครับในโครงการ 2025 Asia Pacific U30 Outstanding Young Leader คุณผู้ชม ในเวทีนะครับ Asia Pacific Young Entrepreneur นะครับ Forum ซึ่งจัดขึ้นนะครับในการประชุมสุดยอด APEC 2025 นั่นเอง โดยมีผู้ได้รับการคัดเลือกทั้งหมด 143 คน เพื่อยกย่องเยาวชนผู้มีความเป็นผู้นำและนวัตกรรมโดดเด่น ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ปรากฏว่ามี 3 นักแสดงและศิลปินชาวไทยติดรายชื่อ ผู้นำเยาวชนยอดเยี่ยมแห่งเอเชียแปซิฟิกประจำปี 2025 นั่นก็ได้แก่นี่เลย น้องไบร์ทวชิรวิชญ์คุณผู้ชมนี่เลย
ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งหนุ่มก็ตามมาติดๆนั่นคือ น้องวินเมธวินคุณผู้ชมคนนี้ก็หล่อนะ
อืม
และก็อีกหนึ่งคนนะครับ ก็ได้แก่น้องมิลลิดนุภานั่นเองโหเรียกว่าเป็นอีก 3 คนนะครับที่ปังมากนะครับ แล้วก็เป็นอีกความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยคุณผู้ชม ทั้งเก่งแล้วก็มากความสามารถนะครับ สมกับความเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนนะครับ ทางดารี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องไบร์ทน้องวินแล้วก็น้องมิลลิด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นอีก 3 คนที่โหปังจริง ๆ นะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนี่ก็ไปแบบว่าสร้างชื่อให้กับประเทศไทยนะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้ก็เราคอยผลงานกันได้เราก็อยากดูผลงานของทั้ง
อืม
3 คนมากมายอย่างเช่นกันครับ
มากมายอย่างเช่นกันครับ <chuckles>
อยากดูแบบว่าเยอะๆ อยากดูผลงานออกมาเยอะๆนะครับ ทุกคนก็อยากดูผลงานของทั้ง 3 คนนะครับ นี่หล่อจริงๆนะครับ ทั้ง 2 หนุ่มแล้วก็อีกหนึ่งสาวสวยครับ
ครับผม
เป็นรางวัลที่ปังมากนะ
อืมอืม
เป็นโอ้โหเป็นเยาวชนยอดเยี่ยมของเอเชียแปซิฟิกนะ
ของเยาวชนที่อายุยังไม่ถึง
เป็น เขาบอกว่าเป็นหมวดที่บอกว่าอายุไม่เกิน 30ไม่ถึง 30แสดง
อืมพี่ก็ว่าแล้วทำไมพี่ไม่ได้ ทำไมไม่มีชื่อเราเพราะว่าเราเกิน 30ไปแล้ว <laughs> ถ้ามีรางวัลที่แบบอุ้ยเกินไปกว่านี้เราอาจจะได้นะแม่
เราเกินแล้ว 30 บวก 30 บวก